สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ มาเลเซียตอนที่ 3 นะครับ ก็พูดถึงเรื่องอาหารจากโรงแรมเลยครับ เอาโรงแรมที่ 1 ที่เราไปพักคือโรงแรม Eco Tree Hotel นะอาหารเช้าที่มาเลเซียก็ จะมี ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ ข้าวนี่จะเป็นข้าวเหมือนกับข้าวผัด มีผัดน้ำมันนิดหน่อย มีข้าวต้มนะครับ มีข้าวต้มส่วนกับข้าวก็จะเป็นพวกเหมือนแกงมัสมั่นนะครับ มัสมั่นแล้วก็ผัก มีข้าวต้มนะครับ มีพวก ชา กาแฟน้ำดื่มนะครับ น้ำส้ม ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นชากาแฟนะครับ ขนมปังปิ้งนะครับ ซึ่งขนมปังปิ้งก็ใช้วิธีปิ้งแบบเครื่องอัตโนมัติ แค่หยิบขนมปังมาวางนะครับ ก็จะหมุนเข้าไปเอง พอเวลาสุกก็จะมารับในถาดที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขนมปังก็มีให้เยอะนะครับ แล้วก็มีหน้า แยม มีสำหรับทาขนมปัง ซึ่งปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ก็ต้องลองสักนิดนึงนะครับ ก็ลักษณะของกับข้าวที่จะกินก็เป็นแบบนี้ ส่วนผมนะครับ เช้านี้ข้าวต้มนะครับ มีผลไม้คือแตงโม มีกาแฟ น้ำส้มแล้วก็ ขนมปังนะครับ สำหรับอีกโรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรม อามันเซรีนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่สอง อาหารก็คล้ายกันนะครับ มีเหมือนกับข้าวก็คล้ายกันนะครับ แทบจะเลียนแบบกันมานะครับ ซึ่งก็ เป็นอาหารซ้ำๆแบบที่ของโรงแรม แต่ที่นี่สถานที่เขาจะ จัดไว้สวยงามนะครับ จัดดี พร้อมสำหรับแขก ซึ่งก็ คนมาพักก็เยอะนะครับ ตอนเช้าก็จะมี มารับประทานอาหารพร้อมกันก็จะต้อง เข้าแถวนะครับ อันนี้ก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับกับข้าว มีอันนี้มีทุกโรงแรมนะครับ มีเป็นลักษณะมี ผัดนะครับ ข้าวก็ผัดนิดหน่อยนะครับ มีกับข้าว ผมเช้านี้ก็เลือกเป็นข้าวแล้วก็ถั่ว ถั่วนี่เขาจะผสมกับปลาจิ้งจั้งนะครับ ปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็กินกับข้าวอร่อยนะครับ มี มื้อที่สองที่ผมกินนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาหาร ในตอนเช้าซึ่งเราไปพัก ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็มีขนมปัง ขนมปังนี่ขาดไม่ได้ น้ำส้ม น้ำผลไม้ ชากาแฟนะครับ อาหารในโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ